คำบูชาพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ เพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Buddhaṃ bhagavato ข้าพเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน Svākkhāto bhagavatā dhammo. พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว Dhammaṃ namassāmi. ข้าพเจ้านมัสการพระธรรม <coughs> Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว Saṅghaṃ namāmi. ข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ <coughs> พระวินัยปิฎก มหาภิวังค์เล่ม 1 ภาค 1 หน้าที่ 142 <coughs> พวกท่านจึงเบื่อหน่าย พระเถระทูลว่า มหาบพิตร พวกอาตมภาพได้เฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเป็นเวลานานแล้ว สถานที่ควรทำการอภิวาท <coughs> การลุกรับ อัญชลีกรรมและสาจิกรรม ไม่มี เพราะเหตุนั้น พวกอาตมภาพจึงเบื่อหน่าย พระราชาตรัสว่า ท่านผู้เจริญ พระคุณเจ้าได้พูดแล้วมิใช่หรือว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าปรินิพพานแล้ว พระเถระทูลว่า มหาบพิตร ปรินิพพานแล้วแม้ก็จริงถึงอย่างนั้น <coughs> พระสรีระธาตุของพระองค์ยังอยู่ พระราชาตรัสว่า ข้าพเจ้ารู้ท่านผู้เจริญ พระคุณท่านจำนงหวังการสร้างพระสถูป แล้วตรัสต่อไปว่า ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าจะสร้างสถูป นิมนต์พระคุณท่านเลือกพื้นที่ในบัดนี้เถิด อนึ่ง ข้าพเจ้าจักได้พระธาตุแต่ที่ไหนท่านผู้เจริญ พระเถระทูลว่า มหาบพิตร ทรงปรึกษากับสุมนสามเณร สุมณสามเณรดูเถิด <coughs> สุมณสามเณรรับจัดหาพระธาตุ พระราชาทรงรับว่าดีละท่านผู้เจริญ แล้วเข้าไปหา สุมณสามเณรตรัสถามว่าท่านขอรับ เดี๋ยวนี้พวกเราจักได้พระธาตุจากไหน สุมณสามเณรทูลว่า ทรงขวนขวายน้อยเถิดมหาบพิตร ขอพระองค์ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้ชำระถนนหนทาง ให้ประดับตกแต่งด้วยเครื่องประดับมีธงชัย ธงประดับ <coughs> ธงประดับ และ หม้อน้ำ เต็มเป็นต้น แล้วพร้อมด้วยชนบริวาร สมาทานองค์อุโบสถ ให้พวกพนักงาน ตาลาวจรดนตรี ทั้งปวงประชุมกัน รับสั่งให้ตกแต่งช้างมงคลประดับประดาด้วยเครื่อง อลังการทุกอย่าง และให้ยกเศวตฉัตร ขึ้นเบื้องบนช้างมงคลนั้นเสร็จแล้ว เวลาเย็นขอให้ทรงพระกรุณาเสด็จ บ่ายพระพักตร์ มุ่งตรงไปยังอุทยาน มหา นาควัน พระองค์จักทรงได้พระธาตุในที่นั้นแน่นอน พระราชาทรงรับว่าสาธุพระเถระทั้งหลาย ก็ได้ไปยังเจติยคีรีบรรพตนั่นแหละ พระสั่งการให้สุมณะสามเณรไปเชิญพระธาตุณเจดีย์ คีรีบรรพตนั้น ท่านมหินทเถระ กล่าวกับสุมณะสามเณรว่าไปเถิดสามเณร เธอจงเข้าเฝ้าพระเจ้าอโศกธรรมราช ผู้เป็นพระเจ้าของเธอในชมพูทวีป ทูลตามคำ ของเราอย่างนี้ว่า มหาบพิตร พระเจ้าเทวานัมปิย ดิสสะพระสหายของพระองค์ ทรงเลื่อมใสในพระศาสนา ปรารถนาจะให้สร้างพระสถูปได้ยินว่า <coughs> พระองค์มีพระธาตุอยู่ใน ครอบครอง ของพระองค์ <coughs> ได้ทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานธาตุนั้น แก่อาตมาเถิดดังนี้แล้ว รับเอาพระธาตุนั้น จงเข้าเฝ้าท้าวสักกะเทวราชทูลอย่างนี้ว่า ข้าแต่มหาราช ได้ยินว่าพระองค์มีพระธาตุอยู่ในพระหัตถ์ ครอบครองสององค์คือ <coughs> พระทันตธาตุเบื้องขวาหนึ่ง พระธาตุรากขวัญเบื้องขวาหนึ่ง เพราะฉะนั้นขอพระองค์โปรดบูชาพระทันตธาตุเบื้องขวา แต่พระราชทานพระ ธาตุรากขวัญเบื้องขวาแก่อาตมาภาพ <coughs> และทรงทูลท้าวสักกะนั้นอย่างนี้ว่า ข้าแต่มหาราช เพราะเหตุไรพระองค์ทรงส่งพวกอาตมาภาพ ไปยังเกาะตัมพปันนิทวีปแล้ว ทรงปล่อยปละละเลยเสียดังนี้ <coughs> สุมณสามเณรไปเชิญพระธาตุเกาะลังกาตามเถระบัญชา สุมณสามเณรรับคำของพระเถระว่าดีละขอรับ